สีชมพู
อ้าวครับ เพ้นเลย ป้าจะร้องเพลงให้ฟังเอาไหม
เมื่อครั้งเยาว์วัย ที่บ้าน
ใครขับกล่อมเจ้า
คนที่บ้านคุณมันไม่น่าเลี้ยง
อืม
วัว
มันสีดำไม่สวยอ่าเราเราของเราให้มันสีสวยๆครับ
มันเป็นสีน้ำตาลที่บ้านกุ้งอ่ะ
ครับ
ปลานี่มั่ว แซ่
บรรจงจูบเบาๆตรงฝ่าเท้า
บ้าบอจุก บาบา
น้อยน้อย เฝ้าเลี้ยงดูแล
ฟอเลย ลู แต่ปฏิ
ตั้งแต่ตีนเท้าฟ้าหอย
ฟ้าหอย
เทใจเฝ้าคอย วันที่เจ้าเติบโต
วันที่ มันยากอะ
อะไรยาก
แมวอะ
ไม่ยากหรอกลูก
เฮ้ยมันยากนะ
อ่ายิ่งยากถ้าเราทำสำเร็จเราก็ยิ่งท้าทายเท่ากับเรามีความสามารถเข้าใจไหมครับ
เพราะว่า หนูมีความสามารถเยอะขึ้น
อ่ามีเยอะขึ้นเราก็ต้องทำให้สำเร็จแม่กลับมาจะได้ดูนะ เจ้าเป็น
เอาแซพูด
อย่างไร
ถึงแม่นี่
เมื่อเจ้าเติบใหญ่
แม่ไม่มีความสามารถ
เหรอทำไมอ่ะ
เอา
เพราะอะไรครับ
ก็เพราะว่า แม่ ไม่เก่งกล้า
แล้วเซฟอ่ะ
มีความเก่งกล้ามากเกินไป
เหรอ เก่งอะไรบ้างล่ะ เซฟทำอะไรเป็นบ้าง
หนวดไม่ต้องระบายนะ
นวดไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อครั้งเยาว์วัย ใครขับกล่อมเจ้า บ้านจงตูเบาเบาต้องฝ่าเท้าน้อยน้อย เฝ้าเลี้ยง
เฝ้าเลี้ยงดูแล ตั้งแต่ ตั้งแต่อะไร
ฟ้าหอย
เทใจ